อ๋อ
ลาบเป็ดอุดร
ก็คือภาคเอา เบื้องหน้าคนเออ
ลาบเป็ดอุดร
เอาลิ้นเราไว้เพิ่นยกเนี่ย
เว่าความที่แหละ
เอาลิ้นมาลิ้นให้เพิ่นเนี่ย
โอ้โหครัวหอมดีครับว่ะ นี่
บาลุยไข่ดำนะครับ บาลุยไข่ดำ คือบักขี่เราซอยเก่าเนี่ยมันเฮ็ดน่ะนะจวดพี่น้องอะนะเออ
ครับเลย
บักสอนสรทวนะ
สรทโอ้นะ
บานนะบาลุยบาลุย บักขี่เราซอยเก่าน่ะ มีสู้ไปติดตามเขาดียังตัวบัก
ใช่
ตัว
ของขวัญอยู่นี่เด้อ
จวดเอ้ย
สรท
สรท
มื้อนี้ตั้งแต่แยกคนจะพาเราพ่อรอมาแจกของ
แจกแจกแจกไปเบิ่งเอาเหม็นนี่ตายในตู้เย็นมึงอะนะ
ทำไมกินเยอะจังกิน
ชูรส ชูรสกับพี่แมวเอามา
ชูรสชูรส บาลุย แกงรีดไถแต่ก่อนตอนนี้มาเป็นแกงหมูบิน แต่ก่อนรีดไถนะครับ
โอ้ย เจ้าก็ว่าแต่ความเสียข่อยนะเอาความดีนี่ที่ไหนเนี่ย
ลาบเป็ดอุดร
แล้วก็
ลาบเป็ดอุดรเชฟลุย อันนี้ของแท้ครับ บอกเลยว่า
ครับเชฟลุยกระทะรั่ว
เชฟลุยกระทะรั่วใครไม่ได้ชิมเนี่ยบอกเลยว่าพลาดมากเลย เออพลาดอยู่บ้านก็มีครับโอ้เชฟลุย
ขอพี่โจ้หน่อย บอกเลยว่าพลาด
พลาดหนักจริงครับ
พลาดแน่นอน ขอได้ไหม
นี่มะนาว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 เปรี้ยวนะครับ
ก็ใหญ่ใส่
เหมือนอินเดียเลยครับ ทั้งมะนาวทั้งขี้มือ ลงไปด้วยกันเลยครับผมโอ้อินเดียครับอินเดียไม่อินเดียผมยังมันพาเหมือนกันนะมักเบิ้งมันไหม
เอากระมังอันนี้หัวใจรักเนี่ย หัวใจรักอยู่ไหนเนี่ยนี่ไหมนี่ไหมเออนี่แหละ นี่คือหัวใจรักเลย
ครับ
โอ้เรียกขั้นไม่เอาไว้เทวะโอ้นั่นนี่ เรียกได้ถ้วยบ่หลายได้ที่เดียวเพราะว่าเรียกมันหน่อย
อันนั้นก็มา
หมอปรุงแล้วเราตักขนาดเลย
บ่อยที่เขาเลย
ไว้ที่เดียวรสแซ่บ
ซ่าไม่เราบอกไงเดี๋ยวตะเกียบน้ำปลาใส่มันกับพ่อเราเลยโอ้แซ่บแซ่บ
บ่ต้องกินอยู่
พอพอ
ช่วยที่ตัว
พอพอ
ที่ตัวบ่สอ
สมกับพ่อ
เข้มแล้วเข้มแล้วเออเข้มแล้ว
โอเค
หอมใส่เลย
บ่มันเพี้ยวหอมไง
เออสมบ้องหันพ่อเลยสมบ้องเทีย
โอเคโอเคแสดงว่าเจ้ากินสมพืชนะข่อย สมอดอนน่ะนะ
หอมเลยเออ
ไปเดี๋ยวใส่หลับก่อน
เออแปลงเออแปลง
เรียกแปลงเออ
อันนี้ไปใช้จบ
โอ้ใส่หอมลงไปนะครับเชฟ
หอมหลายจุด
เชฟลุยแก๊งรีดไถนะครับ ใส่หอมลงไปแล้ว
เบิดเลย
นี่เปิดแก๊สเนี้ย ใช่ที่เปิดแก๊สเอาบางอ่ะ
เรียน
มันเป็นหยังที่เลยเป็นหยังห้องเชื่อมบ่ได้
ถามเพิ่นดิ มาถามเพิ่นได้ยังไง นะครับ ขอแพนกล้องมาทางพี่ครับ แพนกล้องมาทางพี่
โอ้ ใส่น้ำต้มอีกครับนี่ ใส่น้ำต้มอีก
อันนี้สูตรบ่าวอุดรครับผม
บ่าวลุยคุ้มหนอง
สูตรบ่าวอุดรครับ คุ้มหนองน้ำ
บ่าวลุยคุ้มหนอง
คุ้มหนองน้ำกินครับ
หนองกก หมู่ 13 แม่คุ้มหนองกกตัว
นี่หัวใจรักเลยป่ะนี่
เครื่องในลงไป
เห็นป่ะเนี่ย
เห็น เห็น เห็น
กระเทียมเจียวนะครับ เด้อ เด้อ เครื่องในจังไงเดี๋ยวนี้ โอ้ย เมาเลยเด้อเดี๋ยวนี้
เทียมเจียว
เทียมเจียวครับผม ที่เจียว 8 ชั่วโมงนะครับนี่ เจียว 8 ชั่วโมง
เอาเจ้าของห้องไปไหนวะ ไปเติมรอบ พรานเหมา พรานเหมาไม่รินเหล้าเลยครับ พรานเหมา
คนละครึ่งด้วย
มือชงนะครับ มือชง เออ อยู่ใส่ละแก้ว อยู่ใส่แก้ว แก้ว แก้ว แก้วไปใส่วะ อันนี้มือรินนะครับ ส ร ถ ด สุราขาวแดง ไปพี่น้อง จวด
โอเคครับ
นั่นแหละ ทีมงานดีขนาดเดี๋ยวเราทำแข่ง
โอ้ แซ่บแซ่บ เขียงอยู่ใส่เหรอ อีหั่นหอมใส่ต้มไหม